สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Monster Hunter Rise Video ครับผมและคลิปวิดีโอพรีวิวอาวุธในวันนี้นะครับก็มาถึงตาของอาวุธสุด iconic ประจำเกม Monster Hunter นะครับนั่นก็คือดาบใหญ่หรือว่า Great Sword นั่นเองนะครับ Great Sword เนี่ยเป็นอาวุธที่มีขนาดใหญ่นะครับแบกอยู่บนหลังเราเป็นดาบยักษ์เพราะฉะนั้นการโจมตีของ Great Sword หลักๆเนี่ยจะค่อนข้างเชื่องช้านะครับแต่ว่าสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างสูงนะครับถือว่าสูงที่สุดในเกมเลยแหละสำหรับฝั่ง damage ตัวเดียวนะครับเพราะว่าตัวดาบใหญ่เนี่ยเป็นอาวุธที่มี motion value สูงที่สุดนะครับสำหรับท่า True Charge Slash ของเขาซึ่งการโจมตีของดาบใหญ่นะครับหลักๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับการโจมตีหลักๆของดาบใหญ่มันจะเน้นไปที่การชาร์จโจมตีนะครับซึ่งการชาร์จของดาบใหญ่เนี่ยเราจะชาร์จได้ทั้งหมดสามเลเวลนะครับสีของการชาร์จก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ละเลเวลเลยก็คือเลเวลหนึ่งจะเป็นสีแดงนะครับเลเวลสองจะเป็นสีส้มและเลเวลสามจะเป็นสีขาวนะครับหรือว่าสีเหลืองก็ได้ หนึ่ง สอง สามครับผม และก็เหมือนเดิมนะครับ mechanic การชาร์จของดาบใหญ่นะครับถ้าเรากดค้างชาร์จไปเรื่อยๆเนี่ย จนสุดนะครับมันจะลดเลเวลการชาร์จของดาบใหญ่ลงนะครับก็คือให้เพื่อนๆสังเกตตรงสีของการชาร์จนะครับถ้าเราชาร์จปกติแล้วเราปล่อยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสีของเลเวลสามนะครับก็คือสีขาว หนึ่ง สอง สามครับผมแล้วก็ปล่อยแต่ถ้าเรายังชาร์จต่อไปเนี่ยมันจะกลายไปเป็นสีส้มนะครับก็คือมันจะลดเลเวลลงหนึ่งเลเวล ประมาณนี้ครับผม ถ้าเรากดจนสุดแล้วปล่อยให้มันปล่อยเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้เราปล่อยให้ตรงที่ชาร์จเลเวลสามนะครับจะเป็นการโจมตีที่แรงที่สุดซึ่ง combo หลักของดาบใหญ่ก็คือ combo True Charge Slash นะครับจะเป็นการตีนะครับ ตีครั้งที่หนึ่งตีครั้งที่สองนะครับแล้วก็ตีครั้งที่สามครั้งที่สามเนี่ยจะคือ True Charge Slash นะครับ ซึ่งทั้งสามการโจมตีเนี่ยเราสามารถชาร์จได้หมดเลยนะครับการโจมตีที่หนึ่งคือ Charge Slash นะครับการโจมตีที่สองคือ Strong Charge นะครับและการโจมตีที่สามคือ True Charge Slash ครับผม และอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเราสามารถชาร์จได้นะครับทุกๆขั้นตอนเลยก็คือ Charge Slash นะครับ เลเวลสาม Strong Charge นะครับไปถึงเลเวลสาม และสุดท้ายก็คือ True Charge Slash นะครับสามารถเข้าได้ถึงเลเวลสามเลยเหมือนกัน อืม ถ้าเราสามารถลง combo นี้ได้นะครับน่าจะเป็น combo ที่แรงที่สุดของดาบใหญ่เลยครับผม ส่วนทาง combo วงกลมนะครับก็คือเหมือนเดิมเลย จะเป็นการตีลงไปนะครับเหวี่ยงดาบ tackle แล้วก็เหวี่ยงดาบอีกหนึ่งครั้งนะครับ การกด X กับ A พร้อมกันก็เหมือนกันนะครับจะเป็นการเสยดาบใหญ่ซึ่งท่านี้เนี่ย ถ้าเราไปใช้โดนเพื่อนนะครับมันจะเป็นการเสยเพื่อนขึ้นไปข้างบนเราสามารถกดไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็สับลงมาเสยแล้วก็สับเสยแล้วก็สับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ท่านี้เนี่ยผมก็แนะนำว่า ให้ระวังหน่อยนะครับ อย่าให้โดนเพื่อนเพราะว่ามันจะเป็นการทำให้คนอื่นเสีย combo นะครับ เรื่องต่อมาเรามาพูดถึงการ tackle ของดาบใหญ่กันดีกว่านะครับ การ tackle ของดาบใหญ่ก็คือการใช้ไหล่กระแทกไปด้านหน้านะครับ ในทุก combo ของดาบใหญ่เนี่ยถ้าเป็น combo ที่สามารถชาร์จได้นะครับ เราสามารถ tackle สวนการโจมตีของ monster ไปได้นะครับ ถ้าเรา tackle ได้ตรงจังหวะ ตัวดาบใหญ่เองจะมี iframe นะครับ ก็คือจะไม่รับ damage จะเป็นการเคาน์เตอร์การโจมตีของ monster นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราชาร์จนะครับ strong charge แล้วก็ tackle ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ True Charge Slash Tackle นะครับ เอาไว้ดึงจังหวะก็ได้นะครับสำหรับ Tackle เอาจริงๆ Tackle เนี่ยถ้าใครสามารถใช้ได้เก่งนะครับ เป็นท่าที่ดีมากของดาบใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ใช้ดึงจังหวะได้นะครับ ให้เราได้ลง True Charge Slash ได้ตรงจังหวะ สอง ก็คือสามารถใช้ iframe monster ได้นั่นเองนะครับ อ่า Tackle นะครับ Tackle ไปได้เรื่อยๆเลย Charge Tackle Charge Tackle นะครับ สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผม และอีกหนึ่งอย่างที่สามารถใช้ tackle ได้นะครับ ก็คือหลังจากเรากลิ้งนั่นเอง ถ้าเราปลดอาวุธออกมาแล้วนะครับ แล้วเรากลิ้งเนี่ย หลังจากนั้นกด X จะเป็นการ tackle นะครับ แล้วก็สามารถต่อด้วยการชาร์จได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งประโยชน์ของ Tackle ก็คือการเข้า True Charge Slash นะครับ การเล่นดาบใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะเน้นในการใช้ True Charge Slash นะครับ ก็คือท่าไม้ตายที่แรงที่สุดของดาบใหญ่นะครับ อืมท่านี้เลย ถ้าเราใช้ True Charge Slash ได้บ่อยนะครับ ใช้ได้โดน monster เราก็น่าจะมี ดี พี เอส ที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพยายามเข้า True Charge Slash ให้เร็วที่สุด Tackle ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ถ้าเราปลดอาวุธออกมาเรากลิ้งนะครับ Tackle แล้วก็ Tackle อีกหนึ่งครั้งนะครับ และหลังจากนั้นเราจะเข้า True Charge Slash ได้เลยครับผม และอีกหนึ่ง mechanic ของดาบใหญ่นะครับ ก็คือดาบใหญ่เนี่ยเป็นอาวุธที่สามารถตั้งการ์ดได้นะครับ หรือว่าตั้งป้องกันได้นั่นเอง เราสามารถทำได้โดยการกด แซด อาร์ นะครับ จะเป็นการเอาดาบมาวางไว้ข้างหน้าประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากด X หลังจากเรากดกันเนี่ย มันจะเป็นการเตะนะครับ เตะแบบนี้นะครับ เตะ ถ้าเรากด X สองครั้ง มันก็จะเป็นการ tackle นะครับ แล้วก็ต่อด้วยการชาร์จได้เลยนะครับ ซึ่งท่าที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นท่าที่มีมาก่อนแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ในภาค World และ Iceborne เหมือนเดิมทุกท่าเลยนะครับ จะมีการถอดออกไปก็คือเรื่องของ Slinger นะครับ เราไม่สามารถใช้ Slinger มาขัดจังหวะตอนชาร์จของดาบใหญ่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าภาคนี้ไม่มีแล้ว ต้องใช้เป็น Strong Charge หรือว่า Tackle แทนนะครับ โอเค ต่อมาเรามาพูดถึง mechanic ที่เปลี่ยนไปของดาบใหญ่กันบ้างดีกว่านะครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือ mechanic การกระโดดตีนะครับ การกระโดดตีในภาคนี้ของดาบใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าเรามี wirebug มาช่วยแล้วนะครับ มันจะทำให้การกระโดดตีของดาบใหญ่เนี่ยสามารถเข้า True Charge Slash ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราใช้ wirebug ดึงตัวขึ้นไปบนอากาศแล้วนะครับ เราจะมี สอง ตัวเลือกด้วยกันนะครับในการตีก็คือ หนึ่ง ชาร์จตีลงมานะครับ ประมาณนี้ สอง ก็คือการกด แซด อาร์ นะครับ จะเป็นการเอาดาบจิ้มลงมาเป็น Plunging Thrust นะครับ ซึ่งทั้งสอง combo เนี้ยเราสามารถต่อด้วยการใช้ True Charge Slash ได้นะครับ แต่ว่ามันจะต่อต่างกันนิดหน่อย ถ้าเป็นการชาร์จโจมตีนะครับ เราชาร์จตีลงมาปุ๊บ เรากดเหวี่ยงดาบนะครับ กด O หลังจากนั้น มันจะเป็นการเข้า True Charge Slash เลยครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในการเหวี่ยงดาบจะมีการชาร์จเกิดขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเราชาร์จมาเป็นเลเวลสาม การเหวี่ยงดาบของเราก็จะเป็นเลเวลสามนะครับ แล้วก็ต่อด้วย True Charge Slash ได้เลย ต่อมาก็คือการใช้ Plunging Thrust นะครับ ถ้าเราเลือกใช้ Plunging Thrust นะครับ หลังจากนั้นเราสามารถตามด้วยการใช้ Strong Charge นะครับ แล้วก็สามารถเข้า True Charge Slash ได้เลยเช่นกัน และอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือถ้าเราใช้ Plunging Thrust เราก็สามารถต่อด้วยการเหวี่ยงดาบได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการเหวี่ยงดาบของเราเนี่ยจะไม่มีการชาร์จเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราใช้ Plunging Thrust บวกกับการเหวี่ยงดาบเนี่ยน่าจะเป็นการเข้า True Charge Slash ที่เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าตัวการเหวี่ยงดาบของเราจะไม่แรงเท่ากับการชาร์จโจมตีลงมานะครับ ถ้าชาร์จโจมตีลงมาเหวี่ยงดาบเนี่ยจะติดชาร์จมาด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ต่อด้วย True Charge Slash ต่อมาเรามาพูดถึงท่า Silkbind ของดาบใหญ่กันดีกว่านะครับ ท่า Silkbind ท่าแรกของดาบใหญ่จะมีชื่อว่า Hunting Edge นะครับ จะเป็นการดึงตัวเองไปข้างหน้าด้วย wirebug แล้วก็หมุนโจมตีนะครับ ถ้าเราโจมตีโดนเนี่ยดาบใหญ่จะ take ตัวขึ้นกลางอากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยการโจมตีเลือกได้สองอย่างก็คือเหมือนเดิมเลย Plunging Thrust กับชาร์จโจมตีนะครับ ถ้าเพื่อนๆถามว่ามันต่างยังไงกับการดึงตัวปกตินะครับ คือถ้าเราใช้ตัว Hunting Edge เนี่ยการชาร์จโจมตีของเราจะแรงขึ้นรวมไปถึงการใช้ Plunging Thrust ของเราจะแรงขึ้นด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับท่านี้นะครับก็คือผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับว่า combo ที่ต่อจาก Hunting Edge เนี่ยมันจะแรงขึ้นไหมนะครับ ถ้าเราต่อด้วยการชาร์จโจมตีใช่ไหมครับ แล้วเราก็เข้า True Charge Slash โดยการใช้การหมุนดาบนะครับที่ผมใช้ให้ดูตอนแรก ผมไม่แน่ใจว่าตัว True Charge Slash จะแรงขึ้นไหมนะครับ ถ้า True Charge Slash แรงขึ้นด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลย เพราะว่าความแรงที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือเกือบ สอง เท่าเลยนะครับ ผมได้ลองทดสอบดูนะครับสำหรับตัว Hunting Edge กับการโจมตีธรรมดา damage ที่เราได้จากการชาร์จโจมตีกลางอากาศนะครับจะต่างกันประมาณ สอง เท่าสำหรับใน demo นะ ตรงนี้เดี๋ยวถ้ามีตัว Training Room เมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันสามารถทำให้การใช้ True Charge Slash ต่อจาก Hunting Edge เนี่ยแรงขึ้นไหมนะครับ ถ้าการใช้ True Charge Slash ต่อจาก Hunting Edge แรงขึ้นนะครับจะเป็นท่าที่แบบเรียกได้ว่า โอ พี สุดๆเลยนะครับ ต่อมาท่า Silkbind อีกหนึ่งท่าของเขาก็คือ Power Sheath นั่นเองนะครับ Power Sheath เนี่ยจะเป็นการดึงตัวไปข้างหน้านะครับพร้อมกับเก็บอาวุธ และหลังจากนั้นจะใช้ wirebug นะครับพันที่มือเพื่อเป็นการเพิ่ม Attack ของเขานะครับดาบใหญ่ ซึ่งท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ดีมากๆนะครับเหมาะสมสุดๆเลยสำหรับดาบใหญ่เพราะว่า หนึ่ง ใช้หลบการโจมตีของศัตรูได้นะครับ สอง เป็นการเก็บอาวุธนะครับสามารถต่อด้วยการกินยาได้ และ สาม ยังเป็นการ buff Attack ให้เขาด้วยนะครับ เป็นท่าที่แบบเรียกว่า Perfect ที่สุดสำหรับดาบใหญ่เลยนะครับ มีท่านี้มาแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้สกิล Quick Sheath แล้วก็ได้นะครับสำหรับดาบใหญ่ สามารถใช้ในการจบ combo ได้นะครับ เหมือนกับเราใช้ True Charge Slash นะครับ ถ้าเราใช้ True Charge Slash เนี่ย มันก็จะมีแอนิเมชันในการที่ตัวเองจะแบบวางดาบใหญ่ลงไปนะครับ กว่าจะเก็บดาบขึ้นมาก็นานนะครับ เราจะใช้ท่านี้ในการจบ combo ก็ได้นะครับ แล้วก็ positioning ตัวใหม่นะครับ เป็นท่าที่เรียกได้ว่าดีจริงๆ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับทางของดาบใหญ่ ผมก็คิดว่าท่าของดาบใหญ่เนี่ยท่าที่สำคัญของเขาเลยก็คือ power sheath นะครับ เป็นท่าที่น่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับดาบใหญ่นะครับ ส่วนทางของ hunting edge เนี่ยดูเหมือนจะใช้ค่อนข้างยากนะครับ โดนยากนะครับ แล้วก็กิน wirebug ถึง สอง ตัว รวมไปถึง cooldown ของ wirebug ของเราเนี่ยจะค่อนข้างนานเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของ hunting edge อาจจะเก็บไว้ใช้ในจังหวะที่ monster ล้มเท่านั้นนะครับ โอเค ถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปอาวุธพรีวิวดาบใหญ่เป็นอาวุธที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือเหมือนเดิมหมดเลยแค่เพิ่มท่า Silkbind ของเขาเข้ามานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันกับอาวุธพรีวิวนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ